เราจะตั้งท่าเอาท่านี้ ลองดึงท่าเราทายเอาท่าไหนลองทายดูปั๊บ ถ้าคุณปัญญาถูกต้องนะครับอ่า ไม่ไม่เอาไม่อันตรายอย่างนี้อันตราย
เมื่อกี้เห็นมันจุดป่ะ
เห็นเห็น
มึงไม่ห้ามมันตอนนั้นน่ะ
กูขำ เออ มึงไม่ยินเลยฮากันคลืนคลืนคลืน เออท่าที่ท่านอยากจะปั้นคือท่าไหนทีนี้ปั๊บ ปริศนาฟ้าแลบ หรืออีกท่าหนึ่ง ตกลงจะปั้นท่าไหน อันนี้นะ
บ้านบ้าน
อะไร
มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ปั้นไง เออ
ยืนยืน
ก็เอาแค่หน้าภาพเขาก็ตัดไปแล้วเขาไม่เอาทั้งตัวเขาแค่นี้แค่หน้าเขาก็ตัดภาพไปแล้ว
เอาออกถ้าเขาเอาออก เออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
โอ้ยเจ๊งไอ้ข้างหลังมึงก็รู้ว่ากูแขนสั้น
ทำไมอ่ะ
กูถูถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูถือให้
ไอ้ตั๊กใช่ไหมโอ้ยถึงไหม โพท่าด้วย
โพสท่าโพสท่าทีหนึ่ง
โพท่า
กู
ท่าผ้า
กูบอกว่าได้ ได้ทุกส่วนแต่หูกูขอ
เออ เอา
กูเพิ่งตัดผมแล้วล้างหูวันนี้เอง
มึง มึงของหลังเราจะปั้นรูปปั้นให้เขา ให้เป็นอนุสรณ์ของเด็กๆได้ศึกษากัน
ชูมือด้วย
อาจารย์